สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี แถบแฟนสุขุมสุโข ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องน้องมินนี่ ตอนนี้กำลังพาพ่อมินนี่เมื่อบ้าน
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีทุกคนพี่น้องเอ้ยสบายดีทุกคนพี่น้องเนาะ
ตอนแรกว่าจะพ่อมินนี่พาเมื่อ ตรงกันข้ามเลยเขาเนี่ยเป็นผู้พาเมื่อ
เรื่อง เรื่องขับรถซับ
มันเจ็บมือพี่น้อง ขับรถบ่ได้มือสี่แกแด่อยู่
นี่เรา ตีกันเนี่ย นิ้วอื่นนั้น ดีขึ้นแล้วพี่น้องนิ้วอื่นนั้นแต่ว่านิ้วนี่ยังยังปวดแฮง
เขาก็ขับบ่แข็งดอกหักคอยครับ แค่ผู้เดียวเหยียบร้อย
เดี๋ยวนะ
เอ้า ช่วงนี้เมื่อยามคืนตอนตีสี่เหยียบร้อยกัน
ไป
ใส่บาตรข้าวเมื่อหนึ่งข่าวแบบ เหยียบร้อยเลย ไว้กว่ายังเว้น
แม่มินนี่เป็นกับเมื่อเตรียม ยังซอย สุดป้าลุงพี่น้องเลยเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแล้วเราจะ เลยคนขับพี่น้องเอ้ยคนเป็นโชเฟอร์
เอานอน
นอนแล้วไปนี่ ยังซอยบ่ได้แล้ว
มัน
ไปพบพ่อกัน บ้าน อ่าหลังสีเขียวเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
มันจัดก่อนเนาะ
ฮะ
มันทึบนั่นในวันที่จักจัดอะไรอยู่แล้ว
แม่แม่นะ
ลงหลังคา
ไปพี่น้องไปพบพ่อกันอยู่บ้านสีเขียว อ่าโถ่ มาขายของแล้วเนาะ อันนี้ก็มักสไลเดอร์พี่น้องเอ้ย โอ้ฝนตกเนาะ ฝนตกแล้วเพิ่นกั้งไว้พี่น้องเอ้ยฝนตกเมื่อคืนเนี่ย คืนนี่ฝนตกก็บ่แห้งปานใด โอ้โอ้ขี่ฟรีตอนนี้กลางเว้นเนี่ย ซ้ำสิขี่มักเด้งๆเนี่ยเนาะ
ขาด
ฮะคือบ่มีไผซ้ำ นอนแล้วมังกรน้อย มังกรน้อยหลับแล้ว
เอาไหมสนุกเอาไหม
อ่าเถอะพี่น้องเอ้ย เออโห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  สวัสดีครับพ่อหนูไปไหนล่ะ
ไม่รู้ ว่าหนูไปไหนเนี่ย
เจ้าก็อย่าเข้าใกล้เลยตีถอยออกมาอีก ลมก็อ่อนแล้วรถก็เลย บริคุ้งนะฮะถอยออกมา ได้พักยังมานะ
เอาเฮ้ย
ได้ให้แม่มาแล้ว
นางโอนเป้นหัวยำยำอยู่เพื่อนอยู่
ป้าพากันเห็นหยังเด้เนาะสองไอ้น้องเพิ่น
ล้างมือให้แม่มันเนาะพี่น้องเนาะ มันไปอย่างมาสิแตก
<laughs> เห็ดหยังแน่เนี่ยเด้แม่น้องเทนเนี่ยเนาะ
กำลังหน้าพี่นางอยู่นี่นะ
หามากินอย่างเดียว
แม่มันนี่เขาหอบกับต้องเรียกฮักกะมา
โอ้ยผัวนางกับฮักกับมา
โอ้ยใจลูกใจลูกกับค่ะลูกตัวมาเฮ้ย
ผู้เถือกเละผู้เถือกเละสามโตแล้วสิมาตุนะพี่น้องเนาะ
คุณปลาผม โอ้
สบายดีพี่น้อง
เอา
เอ้า
ผู้อื่นมันสิตุได้ครับมาตุกันที่เนาะ
โอ้ ลูกตัวกินบดเท่าไรแล้วหมดนี่นะ
เอามาเฮ้ยสิไปเอาจ่ายเด้อ
เล็บ
มาแล้ว
เฮ้ยบอกให้เลี้ยงอยู่อัน บอกให้เลี้ยงอยู่น้ำจะขวดก็บ่เลี้ยงเดียวนี่
บ่ บ่ฮักกันมาแนวใดแม่สิบ่มีวิอัก
หาเวียกยังไงนะ
เฮ็ดเรียกแบบว่า
ไทยหน้าบ่
เวียกรวม
เออ เดี๋ยวไป
เอ้า
ไปลงป่าเวียกรวม
เฮ็ดเรียกว่าว่า
อัน
เวียกรวมแล้วก็
อันนั้นไปบริจาควัดละบ่เฮ้ย
กำลังเสียเมื่ออยู่นี่
อืม
กำลังเสียมือเฮ้ยเรื่องบุญเรื่องศีลมาถามไม่บอกเฮ้ย
บ่ อย่าว่าเนาะ
<laughs> อ่าแต่ซุ่มลูกไปใช้ใช้คือจะมออยู่นี่
ไปบ้านไปบักตอง
อ๋อ ต้มแล้วเราก็ต้มก็ได้
กำลังตก
มาสวยพี่น้องเอ้ยตะกี้ว่าตอนบ่ายผู้ได้สิได้มานะ
ต้มแล้วข้าวต้มก็ได้
พอดี
ป้าต้มอยู่นอกกูได้ข้าวต้มนะ
พอดีไปลงป่าแล้วถึกปลาดุกปักมือก็เลยขอโต
เอา
มาก่อน
เอา
นู่นมือก็สี่กระแดกระแดอยู่นี่อิหยังอันนี้
ฮัด
เจ็บพี่น้องเอ้ย กินยาแล้วก็ท่ายาหังกับไข้แน่พี่น้องเอ้ยแต่ว่านิ้วตัวมันปักมันยังติ่งมาได้อยู่นี่
อืม คือว่าลูกเทนเป่าหาย
อ้าโทษลุงเทนมี
เทนเมียน
มีวีซ่าได้พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยปลาหมึกเพิ่นสิเฮ็ดหยังนี่นะ
อัน
ไปเฮ็ดลงเพน
ได้ยินว่าสิผัดกะเพรากะเพรานี่แหละ
โอ้ โดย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 
ป้ากินน้ำบ่เป็นผัดกะเพราป้าบ่แม่นคนไทย
<laughs>
เฮ้ยอันว่านพ่อน พอจะเอื้อน
กินข้าวแล้วพี่น้อง คนป้าแล้วก็ต้มมาม่า ปลาเส้นเลี้ยงมาม่าพี่น้องเอ้ยคนถึงเลข
ซุ่มแซว
สมเซลไอ้น้องเนาะ
มาม่าช่องห่อเลยเขาจะ
ว่าเจ้ากินสองผู้ โอ้โถ
อันนี้
โอซิ
โอที่กว่าหนึ่งสี่สิบงบมากินนะ
เจ้านะ เนี่ยเฮาลุบด้วยเนี่ยป้า
กระดูกมันแล้ว
ผู้อื่นกินข้าว
เฮาได้เฮาได้แต่เศร้าบาทเนี่ย
อืม
คอยนำนี่จะคอยผู้เรียนมาจากไหนสี่สิบ
คะแนนที่เจ้า เฮาต้องไปเอาอันสปอนเซอร์เพิ่มเนี่ยพี่น้องเอ้ยคะแนนบ่ฮอดสี่สิบเลยเนี่ย
คอยมันลงนะ
มันยังเกม
<laughs> ลุบยักษ์ใหญ่พี่น้องเอ้ย ครับเสียเปรียบเลยเฮาเนี่ย ฮะ มังกรน้อย
มาจ้ามาจ้ามาจ้า
มังกรน้อย เอ้จ้าจ้า
ไก่ไก่บนแข้งว่าไก่อะ
ตาตาตา
เห็น
ฮะ
ตะแกรงไก่มาเห็นลุงมิ่งกินน่ะ
เจ้าของละ
เบาออกมาเลยที่
ตะแกรงรถตัวหนึ่งไก่
จ้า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 จักโตสับอะ
เออ
นี่สี่โต
สี่เออ
กระดาษ
ไก่ลาดไก่บ้าน
ถึงแล้ว มันมองความ
นะมาควันอืม
มันกินเขากับคนป้าหมดแล้ว
ลุงนะ
พอแล้วพอแล้ว
อืม โอ้คือดูดยังไงแท้นะโห ดูดยังไงเลยไอ้เติ้ลน้อย
น้องเพิ่นเลยนะ
ไอ้ไก่น้อย
มาแล้ว
เนี่ยดูดไปได้นะ จาก
ซื้อโอชิซ่ามะนาวอยู่บ่
แหะ บ่ายโมงเลยเนี่ย
เออยังเหลือสี่หาขวดหนึ่ง
เราไปเอาไปให้
ตัวรสชามะนาวนะ ตัวสี
อืม
ตัวสีอันนั้นมันยังลายอยู่
บ่ายโมงแล้วพี่น้องตอนนี้
เออเอามาไหนจากลังสองลัง เอายังเบอร์
พี่เทนกินข้าวครับผม
บอบอเอาแต่โอซี่ให้แล้ว
นี่คือซีใส่เชกัวอยู่
น้ำหน่อยเอาบ่น้ำหน่อย น้ำ เอาก็สิเอาแต่ว่ามันเบิด
แต่แนวเมิดเนาะเตรียมไว้ขายเด้อเนาะ
แต่ว่า
สิเขาขายแต่มื้อแรงบ่เนี่ย
น้ำอันนั้นเด่นน้ำก็ ไอ้นี่เมื่อลงทานในน้ำ
ฮะ เอาอารมณ์นี้เออ มีลงทานนะบ่มื้ออื่น
อืมทางลุงพานทางที่เมื่อคายเถื่อ
โดย
ไปทางนั้นนะ ทางมือซ้าย
ฮะ
มือครัวแม่ครัว
มือสายมือครัวไม่ครัวอีกป้าพี่น้องเอ้ย มีพัดมีอีกบ่ลุงทานนะ
ว่าสั่นแหละ
โอ้
อืม น่ะ
จุจุพ่อเห็ดจุจุให้ดู
คุณป้าทางฝั่งไทยค่ะ
ครับผมจักแพ็คเด้เนาะสิบผมบ่นี่
ที่มา
สิบห้าแพ็คป้าโทษเป็นงบหลายเติบเด้นี่
รู้ว่าทีมก็ป้าเราคุณคุณป้า
โดยสาธุบุญนำเด้อครับเด้อเนาะ
เสีย
แม่นยังอะนะ อาม เออบ่ยานเนาะ บ่ยานตกเด้อแม่แอะแม่เดี๋ยว
น้องน้ำจ๋า ขึ้นมาได้กับน้องลงไป
แมงจอ
จะเปิดห้อง คือมาจอมาจอ
<laughs>
ยังกินหิมตาแดงคือ
ป่านมอนาคานะ อำน้อยนะ นี่นะดำดำเด็กอ่ะ
ยุงกิน
ฮะยุงกิน
หมดกัด
หมดกัดโอ้ย
โอ้มาเกาสิ
เดี๋ยวป่าน
เอาไก่ไปใส่หรอบ่
ออกแซ่แล้ว
แกงให้ลุงกิน ปลาชามกับไก่ไปแซ่บ่
ลูกเทนบ่แซ่ เออ
ไอ้กะทิให้
ต้มน้ำแจ่วกับต้มแบบ
ไอ้กะทิให้ดู ไอ้กะทิให้ดู
เออเออสวยดีกว่า เพราะว่า
ชิ้นชิ้น
มันมีผักเสริม
ชัวเนาะอืมเด็กคัก บักสัวใส่บักเสริมเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิไป
ต้มเป็นโตจังตัว
เดี๋ยวสิไปต้มให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นคั่วเรียบร้อยแล้วสิไปต้มไก่เพิ่นซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
นี่นี่
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดี